สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับผมกับ session ครึ่งหลังของงานสัมมนาในช่วงบ่ายนี้นะครับ session นี้เนี่ยจริงๆก็เรียกว่าเป็นอีกหัวข้อไฮไลท์นะครับของงานสัมมนาครั้งนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมโดยทางวิทยากรของของเรานะครับจะมาร่วมแชร์ Market Trends และ Business Analysis นะครับในเรื่องของปัจจัยที่เกี่ยวที่เป็นตัวขับเคลื่อนการเติบโตของระบบรักษาความมั่นคงปลอดภัยในปัจจุบันเลยนะครับผมและผลกระทบของธุรกิจทั้งในระดับอาเซียนไปจนถึงระดับโลกนะครับรวมถึงความสำคัญของ Enterprise Cyber Security ที่จะช่วยส่งเสริมให้องค์กรดำเนินธุรกิจได้อย่างยั่งยืน บนความมั่นคงปลอดภัยสูงสุดนะครับผม session นี้นะครับขอเรียนเชิญทุกท่านพบกับการบรรยายในหัวข้อเรื่อง เตรียมพร้อมความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ เพื่อผลักดันการสร้างสรรค์นวัตกรรมขององค์กร โดยคุณกมลพัฒน์ สัมโมท Business Consultant Deputy Director จาก Fujitsu Thailand นะครับ ขอเรียนเชิญครับผม
โอเคครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านในที่นี้นะครับผม แล้วก็ขอบคุณทีมงาน TechTalkthai ทุกท่านนะครับ ที่ได้จัดอีเวนต์ดีๆ อย่างนี้ขึ้นมานะครับผม ส่วนตัวผมเนาะนะครับกมลพัฒน์สัมโมทผมชื่อเล่นชื่อมนนะครับ ก็ได้มีโอกาสมาเป็นตัวแทนของทางฟูจิสึมาเป็นผู้บรรยายในวันนี้นะครับผม โอเค กลับก่อนดีกว่า ก่อนอื่นนะครับที่จะเข้าเนื้อหากันนะครับผม ก็ขออนุญาตแนะนำฟูจิสึสักนิดนึงแล้วกัน ผมเชื่อว่านะครับ เกือบจะทุกท่านในที่นี้รู้จักฟูจิสึดีอยู่แล้วแหละนะครับผม เพราะว่าในวงการเอ่อ information technology หรือวงการ ไอ ที อะเนาะฟูจิสึเราเองเนี่ยก็เป็นผู้ผลิตรายใหญ่ถูกต้องใช่ไหมฮะ เราเป็น System Integrator นะครับ เรามี Managed ไอ ที Service มากมายในประเทศไทยนะครับผม เรามีลูกค้านะครับในไทยมากกว่า สี่พัน รายนะเอ้าโทษนะครับ แปดพัน รายสินะครับณปัจจุบันนะครับผม แล้วก็ในส่วนของบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบว่าในส่วนของ Cyber Security เนี่ยฟูจิสึเราเองนะครับก็เป็นผู้ให้บริการทางด้าน Cyber Security เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Managed Security Service นะครับ System Integration แล้วก็พวกเอ่อ Security Consultant Service ต่างๆนะครับผม โอเค วันนี้มาเข้าเนื้อหาเราที่เราตั้งชื่อกันไว้นะครับ ก็ดูที่ชื่อภาษาไทยเลยฮะ เตรียมพร้อมความปลอดภัยทางไซเบอร์นะครับ เพื่อผลักดันการสร้างสรรค์นวัตกรรมขององค์กรทำไมผมถึงตั้งชื่อภาษาไทยได้สวยหรูขนาดนี้นะครับ เหตุผลเพราะว่าวันนี้นะครับฟูจิสึเราเองเนี่ยนะครับ จะมาแชร์วิสัยทัศน์ มีแนวแชร์แนวคิด แชร์ความมุ่งมั่นของเรานะครับ ผมว่าเราจะนำ Cyber Security เนี่ยมานะครับประยุกต์ใช้นะครับผมในการพาของ business ของท่านเนี่ยเป็น sustainable business sustainability business ได้อย่างไรนะครับผมนี่แหละคือความมุ่งมั่นของเราที่เราจะนำมาแชร์นะครับผมเหตุผลเพราะว่าเนื่องจากว่าทุกท่านเนี่ยคงรู้อยู่แล้วว่ายุคนี้สมัยนี้เนาะมันเป็นยุคของการเปลี่ยนแปลงยุคของการ transformation นะครับผมแล้วก็เป็นยุคของการทำ digital shift digital shift คืออะไรฮะ shift ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสิ่งของเนี่ยเข้ามาสู่ดิจิตอลเมื่อซึ่งนวัตกรรมนะครับที่ใช้ในการผลักดันพวกนี้แน่นอนครับไม่พ้นนวัตกรรมทาง information technology ซึ่งก็ต้องมี cyber security เป็นส่วนประกอบเช่นกันนะครับผมโอเค ตอนนี้ทุกท่านรู้แล้วนะครับผมว่า ฟูจิสึเราเองเนี่ยนะครับผมมีความมุ่งมั่นนะครับผมที่จะพาทุกท่านเนี่ยนะครับผมไปสู่ sustainable world sustainable business นะครับด้วยการนำเทคโนโลยีนะครับของเราเนี่ยมาสอดประสานกันนะครับผมเพื่อความสำเร็จของลูกค้าเรา แต่ไม่เพียงเท่านั้นนะฮะต้องมีส่วนร่วมในการสร้างโลกสร้างสังคมที่ยั่งยืนด้วยนะครับผมหมายความว่าฟูจิสึเราเองเนี่ยไม่ได้โฟกัสที่เฉพาะความสำเร็จของลูกค้าเราเท่านั้นนะนะครับทุกคนเนี่ยนะครับต้องมีส่วนร่วมนะครับผมในการทำให้โลกสังคมยั่งยืนเช่นกัน ทางฟูจิสึเราเองเนี่ยนะครับก็เลยออก business brand ขึ้นมาแบรนด์หนึ่งนะครับผมชื่อว่าแบรนด์ Fujitsu Uvance ซึ่งก็คือชื่อที่ทุกคนเห็นอยู่บนหน้าจอเนาะซึ่งจริงแล้วเนี่ยใครที่ได้ไปเยี่ยมชมบูธก่อนหน้านี้นะครับผมก็จะเห็นคำว่า Fujitsu Uvance แล้วก็คงจะสงสัยกันว่า เอ้ย นี่มันอะไรวะ Fujitsu Uvance Uvance คืออะไรนะครับผมจริงแล้ว Fujitsu Uvance เนี่ยเป็น business brand ของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายทีอันนะครับ ตัว U ตัวแรกเนี่ยที่เรานำมาประกอบคำนี้นะครับ U ย่อมาจาก Universal Universal แปลว่าอะไรครับ หลากหลายทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหมฮะ ส่วน Advance เนี่ยย่อมาจาก Advance แปลว่าก้าวไปข้างหน้า เมื่อมันนำมารวมกันเป็นแบรนด์ Uvance เนี่ยนะครับแสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่หลากหลายเนี่ยต้องก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆกัน และต้องมีติ่งท้ายด้วยนะครับ อย่างมั่นคงและยั่งยืน ไม่ใช่ว่าเราก้าวไปข้างหน้าแล้วเราก็ทิ้งอะไรไว้ข้างหลังนะครับผมฟูจิสึเองเนี่ยเรามีแนวคิดที่จะเชื่อมโยงทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้ไปข้างหน้าพร้อม ๆ กันนะครับผมโดยไม่ได้ทิ้งอะไรไว้ข้างหลัง คราวนี้ทุกคนก็อาจจะคิดอีกเฮ้ยมนทำไมฟูจิสึมันมีแนวคิดอะไรรักโลก แนวคิดอะไรสวยงามขนาดนี้ออกมาเชียวหรือนะครับผมผมก็จะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยฟูจิสึเราเองนะครับผมทำตามนโยบายของทางสหประชาชาติ ซึ่งหลาย ๆ ท่านอาจจะไม่รู้นะครับ ทางสหประชาชาติเองเนี่ยออกแคมเปญมาแคมเปญหนึ่งนะครับผมชื่อว่า ยู เอ็น เอส ดี จี ยู เอ็น เอส ดี จี ย่อมาจากอะไรบนเวทีเลยครับ ที่ผมไฮไลท์ไว้ตัวสีแดงเห็นไหมฮะ Sustainable Development Goal การพัฒนาอย่างยั่งยืน จริง ๆ แล้วเนี่ยสหประชาชาติเนี่ยเขารณรงค์แคมเปญนี้มาตั้งนานแล้วนะฮะตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นะครับผมโดยมีเป้าหมายนะครับผมว่าในปี สองพันสามสิบ หรือว่าอีก เจ็ด ปีข้างหน้าเนี่ยผู้ผลิตทุกคนเนี่ยนะครับผมอยากจะให้มีแนวคิดว่าเออคุณจะผลิตอะไรออกมาสร้างสรรค์นวัตกรรมอะไรใหม่ๆออกมาเนี่ยนะครับผมไม่ใช่ทิ้งนะครับอะไรหลายอย่างไว้ข้างหลัง เช่น ผลิตอะไรออกมาปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนภาวะเรือนกระจกใช่ไหมฮะก่อให้เกิดปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาอาชญากรรมทางไซเบอร์นะครับผมปัญหาความเหลื่อมล้ำทางสังคมนะครับปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า นี่คือสิ่งที่ ยู เอ็น เอส ดี จี เนี่ยตั้งเป้าหมายไว้ในปี สองพันสามสิบ ฟูจิสึเราเองเนี่ยก็แค่นะครับสร้างแบรนด์ขึ้นมานะครับผมเพื่อให้สอดคล้องกับสิ่งนี้เท่านั้นเอง โดยนำความรู้ความสามารถของเรา proprietary ของเราเนี่ยนะครับผมมาสร้างสรรค์เป็นนวัตกรรมเพื่อ support การที่ทุกท่านเนี่ยจะได้เป็น sustainable business นะครับผมมุ่งไปสู่ sustainable world ในอนาคตนะครับผมโอเค ตอนนี้ ทุกท่านทราบแล้วว่าจุดมุ่งหมายของเราคืออะไรครับ moving forward for a sustainable world นะครับ ด้วยแบรนด์ Uvance ของเรา แล้วเราจะ moving forward เนี่ยไป achieve ตรงนี้ได้ยังไงฮะ Fujitsu เราเองเนี่ยนะครับ ก็เลยได้สร้างแนวคิดต้องบอกว่า key success factor ออกมาทั้งหมด เจ็ด key success factor เพื่อที่จะได้นำนวัตกรรมความรู้ความสามารถเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมาสอดประสานกันเพื่อที่จะได้ นะครับ moving forward ไป sustainable world ด้วยกัน เจ็ด key success factor นี้นะครับ Fujitsu เราเองเนี่ยแบ่งออกเป็นเรียกว่าต้องเรียกว่า key success factor ที่เกี่ยวกับ business โดยเฉพาะผู้ผลิตโดยเฉพาะที่ต้องคิดนะครับว่าจะต้องทำอย่างไรนะฮะเราเรียกว่า vertical key success factor คือ key success factor แนวตั้งนั่นแหละนะครับและอีก สาม key success factor ข้างล่างนะครับผมหรือ horizontal key success factor key success factor แนวนอน ตรงนี้มาช่วยอะไรเพื่อจะช่วยเชื่อมโยนทุกสิ่งทุกอย่างเข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นเทคโนโลยี เป็นไอเดียต่างๆนะครับผมรวมแล้วเป็น เจ็ด key success factor เพื่อจะ moving forward ไปเป็น sustainable world ด้วยกัน แต่ละ key success factor นะครับผมมีแนวคิดคร่าวๆอย่างไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมอย่างแรกครับ sustainable manufacturing แปลเป็นไทยว่าไงฮะ ง่ายๆเลย การผลิตที่ยั่งยืนนะครับ การผลิตที่ยั่งยืนคืออะไรฮะ คุณจะผลิตอะไรออกมาคิดค้นนวัตกรรมอะไรใหม่ๆออกมาก็ได้ตามสบายเลยครับ แต่ไม่ใช่ไปปล่อยอย่างที่บอกผมแชร์ไปก่อนหน้านี้ ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ปล่อย พี เอ็ม สองจุดห้า คราวนี้เนี่ยนะฮะนวัตกรรมนะครับผมที่อาจจะนำมาช่วยได้เช่นอะไรฮะ Advanced ซี พี ยู คุณภาพสูงที่มี เอ ไอ มาเป็นส่วนประกอบใช่ไหมนะครับที่ predict ได้ว่าถ้าคุณผลิตไอ้อย่างเงี้ยออกมาเนี่ยโลกจะร้อนขึ้นเท่าไหร่ คุณจะปล่อย พี เอ็ม สองจุดห้า เท่าไหร่ หรือจะต้องมีวิธีจำจำกัดมันยังไงอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ นั่นคือ sustainable sustainable manufacturing Key success factor ที่ สอง ครับ ซึ่งเป็น Key success factor ที่สำคัญมากนะครับ Consumer experience บริษัทคุณคิดนวัตกรรมอะไรใหม่ ๆ ออกมา สร้างอะไรใหม่ ๆ ออกมา ก็ต้องมีผู้บริโภคนะครับผม เราลองคิดดูนะครับว่าผู้บริโภคนะครับ ตามในเป้าหมายของทาง ยู เอ็น เอส ดี จี ในปี สองพันสามสิบ หรืออีก เจ็ด ปีข้างหน้าเนี่ย ผู้บริโภคคือใครครับ คือกลุ่มคนที่เป็น Gen Z หรือ Gen Millennium ตอนนี้ถูกต้องใช่ไหมฮะ กลุ่มคนพวกนี้นะครับก็คือลูกๆหลานๆของพวกคุณนั่นแหละนะครับ เป็นกลุ่มคนที่มีจริยธรรม แนวคิดว่าผู้ผลิตเนี่ยต้องมีจริยธรรม ถ้าผู้ผลิตนะผลิตอะไรออกมานะ แล้วก็ ไม่รักโลกทำลายโลกนะ ฉันไม่บริโภคของคุณ ซึ่งตรงนี้เราเห็นการเปลี่ยนแปลงบ้างแล้วใช่ไหมฮะ เช่นอะไรฮะ ร้านกาแฟชื่อดัง เปลี่ยนจากการใช้หลอดพลาสติกใช่ไหมฮะ กลายเป็นหลอดกระดาษ เปลี่ยนจาก แก้วพลาสติกกลายเป็นแก้วกระดาษรณรงค์ให้ใช้ถุงอะไรนะถุงกระดาษ ถุงผ้าที่เอาไปเองแทนถุงพลาสติก ถูกต้องใช่ไหมฮะ แล้วก็กลุ่มคนพวกนี้ก็จะมีค่านิยมเฉพาะตัวบางอย่าง ยกตัวอย่างนะฮะ คุณลองคิดดูครับ ย้อนไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะ ถ้าคุณคือผู้ผลิตรถยนต์ และเอารถยนต์จากแบรนด์แผ่นดินใหญ่มานะ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะ มาขายในไทยเนี่ย คิดว่าขายได้ไหม เจ๊ง ไม่ต้องคิดเลยขายไม่ได้นะครับ แต่ปัจจุบันทำไมแบรนด์รถยนต์จากจีนแผ่นดินใหญ่วิ่งเกลื่อนถนนเลยครับ เพราะอะไรฮะ เป็น อี วี ถูกต้องใช่ไหมฮะ รักโลก ไม่ใช่พลังงานจากฟอสซิล ไม่มีการปล่อยไอเสีย ถูกต้องใช่ไหมฮะ กลุ่มคอน sumer นะครับผมในอนาคตเป็นกลุ่มที่มีค่านิยมเฉพาะตัว อันนี้สำคัญมาก นวัตกรรมที่ทางฟูจิสึเราเอามาช่วยเนี่ย ก็ต้องช่วยในการคิดเรื่องพวกนี้นะครับ อันที่ สาม ครับ healthy living แปลว่าอะไรครับ รักสุขภาพ ถ้าคุณผลิตอะไรออกมา แล้วทำลายสุขภาพของพวกเขา ก็ฝันไว้นะครับว่าเขาจะซื้อของของคุณนะครับผม ซึ่งเทรนด์หรือแนวคิดในการรักสุขภาพเนี่ยนะครับมีมาสักระยะหนึ่งแล้ว ผมว่าทุกท่านเห็นนั่นแหละนะครับ ลองลองนึกถึงตัวเราเองนะ ตัวอย่าง สิบ ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะตอนห้าโมงเย็นเนี่ยห้าโมงเย็นเนี่ยลองขับรถไปที่สวนสาธารณะสิ ที่สวนสาธารณะที่เขามีคนให้คนวิ่งได้ให้คนออกกำลังกายได้นะแทบจะไม่มีใครมาวิ่งเลย ถูกต้องไหมฮะสิบปีที่แล้ว เอาใหม่นะฮะณปัจจุบันเนี้ยตอนห้าโมงเย็นนะใครชอบวิ่งชอบออกกำลังกายนะ ลองขับรถไปสวนสาธารณะตอนห้าโมงเย็นวันนี้ดิ พี่แทบจะไม่มีที่จอดรถให้พี่ลงไปวิ่งอ่ะถูกต้องใช่ไหมฮะ นี่คือเทรนด์การรักโลก รักสุขภาพ ถูกต้องใช่ไหมฮะนะครับ ถ้าผลิตอะไรออกมาแล้วทำลายสุขภาพของพวกเขา รับรองว่าขายไม่ได้นะครับนะครับ Key Success Factor ที่ สี่ นะครับผม Trusted Society คืออะไรฮะ โลกที่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอย่างยั่งยืนนะครับผม ไม่ใช่ทำให้ผลิตอะไรออกมาแล้วก่อให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางสังคม ปัญหาแบ่งแยกสองชนชั้นอะไรก็ว่าไปนะครับผม นี่คือ สี่ Key Success Factor ทาง Business ที่ผมได้อธิบายไปแล้วนะครับ เหลืออีก สาม Key Success Factor ที่เป็นตัวนำทุกอย่างมาเชื่อมโยงกันนะครับ อันแรกครับ Digital Shift นะครับ ยกตัวอย่าง Digital Shift แปลว่าอะไรครับ shift คนหรือ shift ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาสู่ดิจิตอล ผมขอยกตัวอย่าง work from home work from home เนี่ยคือการ shift คนเข้ามาสู่ดิจิตอลใช่ไหมฮะ มีการนำนวัตกรรมต่างๆทาง ไอ ที เนี่ยมา support การทำ work from home คำถามครับ work from home แล้วพี่ได้อะไร ลองคิดดูให้ดีนะฮะ ใครเคยทำงาน work from home ก็รู้ครับ พวกพี่ตื่นสายขึ้น ไม่ต้องขับรถออกมา ไม่ต้องเครียดกับปัญหารถติด รถพี่ไม่ต้องใช้พลังงานจากฟอสซิล รถพี่ไม่ต้องปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ไม่ทำให้โลกร้อน และที่สำคัญครับ พวกพี่อยู่กับครอบครัวได้มากขึ้น ถูกต้องใช่ไหมฮะ มีเวลาเจียดเวลาไปรับส่งลูกด้วยบางคนน่ะ นี่คือข้อดีของ work from home ใช่ไหมฮะ Digital Shift นะครับผม ถัดมาฮะ Business Application อันนี้สำคัญมาก นี่คือจุดที่ใช้ในการเชื่อมทุกสิ่งทุกอย่างแทบจะเข้าด้วยกันเลย ถูกต้องใช่ไหมฮะ คุณก็รู้ว่าปัจจุบันนี้ชีวิตของทุกท่านเนี่ย ผมว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย พวกท่านอยู่กับ Business Application ไปแล้ว ถูกต้องใช่ไหมฮะ สั่งอาหารทำธุรกรรมทางการเงิน เบิกจ่ายโอนถอนนะครับ หรือไงอะ สั่งของซื้อของใช่ไหมฮะ หรือคิดดูง่ายๆฮะ ทุกวันนี้พวกพี่จะดูโทรทัศน์กันนะ ดูผ่าน Business Application ไหมครับ สมัยก่อนนะ พี่ต้องติดเสาก้างปลา ลากสายลงมาสาย อาร์ เอฟ เสียบตูดโทรทัศน์ สมัยนี้พี่อยากดูโทรทัศน์ พี่ยังต้องดูผ่าน Business Application เลยครับ ส่วนสุดท้ายครับนะฮะที่จะเชื่อมโยงถึงกันคือ Hybrid ไอ ที นะครับ Hybrid แปลว่าอะไรครับ ผสมผสาน เอา ไอ ที หลาย ๆ อย่าง Infrastructure หลายอย่างมาผสมผสานกันไม่ว่าจะเป็น On-Prem On Cloud Virtualization Containerization นะครับผม เพราะว่า Infrastructure ของ ไอ ที แต่ละอย่างเนี่ยแน่นอนฮะมันเหมาะกับการ support นะครับความต้องการของ business แต่ละอย่างแน่นอนนะครับผม อันนี้คือ เจ็ด Key Success Factor ที่ฟูจิสึเนี่ยคิดให้ท่านนะครับผมในการที่ทุกท่านเนี่ยอยากจะเป็นผู้ผลิตสมัยใหม่นะครับผมเพื่อเป็น sustainable business แล้วก็สร้างโลกของเราสร้างอนาคตของเราให้เป็น sustainable world นะครับรับผิดชอบต่อสังคม ต่อสิ่งแวดล้อม รับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมโดยไม่ทิ้งอะไรไว้ข้างหลังนะครับผมคราวนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับที่เป็น key success factor แน่นอนครับ ก็ต้องมี key technology เข้าเรื่องแล้วนะครับ <laughs> Key Technology นะฮะที่นำมาใช้ support นะครับผมฟูจิสึก็คิดมาให้ครับว่าคุณเนี่ยสมควรต้องมี ห้า สิ่งนี้ที่เป็น Key Technology ในการ support นะครับ อย่างแรก Computing แน่นอนฮะหน่วยประมวลผลนะครับ พวกที่มีประสิทธิภาพสูง มี เอ ไอ Integrate สามารถช่วยท่านได้นะครับ เวลาผลิตอะไรออกมาเนี่ยคิดนวัตกรรมอะไรใหม่ ๆ ออกมาเนี่ยมันก็สามารถช่วย predict ได้ว่าคุณจะปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เท่าไหร่ถูกต้องใช่ไหมครับปล่อย พี เอ็ม ทู เท่าไหร่ พี เอ็ม สองจุดห้า เท่าไหร่นะครับผมมีต้องใช้ network นะครับเพื่อ seamless connectivity ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี ห้าจี หกจี ในอนาคตนะครับ มี เอ ไอ เป็นศูนย์กลางนะครับ มีการทำ converging เทคโนโลยีคือทุกสิ่งทุกอย่างประสานกัน และที่สำคัญนะครับผมเข้าเนื้อหาเข้าเรื่องในวันนี้ Data and Security ทำไม Security Cyber Security ถึงมาอยู่ใน Key Technology นะครับที่ฟูจิสึคิดมาได้มาดูต่อครับ นะฮะ พอที่พอฟูจิสึสร้างแบรนด์ Uvance ขึ้นมาเนี่ยนะครับผมเราก็นะฮะได้คุยกับผู้ผลิตชั้นนำ หนึ่งพันแปดร้อย รายทั่วโลกนะครับ แล้วก็ตั้งโจทย์ไว้นะฮะว่าเนี่ย ถ้า เอาหัวข้อเนี่ย sustainability เท่ากับ business เนี่ย อะไรคืออุปสรรคสำคัญที่จะทำให้บริษัทพวกท่านเนี่ยไม่สามารถ achieve เรื่อง sustainable sustainability business ได้นะครับผม ผู้ผลิต หนึ่งพันแปดร้อย รายนะครับผมที่เป็น leader นะครับทั่วโลกเนี่ยจาก อาร์ แอนด์ ดี ของเราเนี่ยก็บอกว่า โอเค ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ มาจากปัจจัยภายนอก และปัจจัยภายนอกเราก็research ต่อสำรวจต่อนะฮะว่าปัจจัยภายนอกเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ลองดูนะฮะอันดับที่ เจ็ด ครับ pandemic นะฮะ pandemic เนี่ยไอ้โรคระบาดเนี่ยนะครับโควิด สิบเก้า ที่เราเจอกัน สองถึงสาม ปีหลังเนี่ยจากผลการสำรวจเนี่ยยังเป็นปัจจัยอุปสรรคอันดับที่ เจ็ด เท่านั้นเองนะครับ มาดูอันดับที่ หนึ่ง ครับ Cyber Security กลับกลายเป็นปัจจัยนะครับตัวขัดขวางอันดับที่ หนึ่ง จากการทำการสำรวจนะครับจากผู้ผลิตนะครับชั้นนำ พันแปดร้อย รายทั่วโลกนะครับผมทาง Research อาร์ แอนด์ ดี ของเราเนี่ยก็เลยได้ทำการวิจัยต่อนะครับว่าแล้วนะฮะทาง Cyber Security เนี่ยเราต้องคิดนะครับ keyword หรือแนวคิดอะไรออกมาบ้างนะครับผมเพื่อที่จะไป support สนับสนุน business ของท่านเนี่ยนะครับผมให้เป็น sustainable business sustainable world ให้ได้นะครับผมก็ได้ออกมาทั้งหมดเนี่ยเจ็ดปัจจัยนะครับผมหรือว่า เจ็ด keyword เนี่ยนะครับทาง Cyber Security ที่กลุ่มผู้ผลิตต้องบอกว่ายุคใหม่นะครับผมต้องคิดถึงประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็คือตรงนี้ เจ็ด อย่างนะครับ เช่น build resiliency empower agility คืออะไร เดี๋ยวผมอธิบายให้นะครับผม อย่างแรกเลยนะครับ สิ่งที่คุณต้องคิดถึงนะครับผม build resiliency เราพูดง่ายๆนะครับผมพื้นฐานนะครับ ถ้าคุณอยากจะทำ digital infrastructure นะครับผมเพื่อ drive การทำ transformation หรือ business growth ของท่านไปในอนาคตเนี่ยแต่พื้นฐานทาง infrastructure นะครับหรือ cyber security เนี่ยไม่พร้อมนะครับผมรับรองติดปัญหาเป็นอุปสรรคแน่นอน ผมมีเคสนะครับ อันนี้เรื่องจริงนะเคสจริง ๆ เลยฮะผมมีลูกค้าอยู่รายหนึ่งนะครับผมเป็นบริษัทระดับโลกอะ่ะติดหนึ่งในห้าของโลกอะ่ะนะครับผมเอ่อออกโปรเจกต์ในการทำ digital transformation transform ทุกอย่างเนี่ยขึ้นคลาวด์เสร็จเรียบร้อยแล้วฟูจิสึได้งานนี้ แต่พอเราย้อนมาดู infrastructure ของเขานะครับผมปรากฏว่า infrastructure ทั้งเรื่อง ไอ ที Infrastructure และ Cyber Security ไม่ support การทำตรงนี้เลยนะครับต้องรื้อ Infrastructure และระบบ Cyber Security ใหม่ให้ลูกค้า ผลปรากฏว่ามูลค่าโปรเจกต์ตรงนี้มากยิ่งกว่าไอ้โปรเจกต์การทำ Transformation ขึ้นคลาวด์อีกนะครับนี่คือเรื่องจริงเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับผมนะฮะคราวนี้คร่าวๆนะครับตัวอย่างที่เราต้องคิดเป็นพื้นฐานมีอะไรบ้างฮะเห็นไหม Protect Infrastructure and Asset ของท่านให้ดีนะครับ Manage Identity ใช่ป่ะ Asset Control นะครับเอ่อ Authentication Authorization Accountability นะครับผม Detect Threat ให้ได้นะครับผมหรือว่าถ้าเจอ threat แล้วต้อง mitigate อย่างไรทำ corrective action อย่างไร อันนี้คือพื้นฐานนะฮะ แล้วก็เรื่อง operation technology นะครับผมก็ต้องนึกถึงเช่นกันนะฮะหลาย ๆ ท่านในที่นี้อาจจะนึกถึงแค่เรื่อง information technology คือ ไอ ที คือ enterprise ไอ ที ที่พวกท่านใช้งานอยู่ แต่กลุ่มผู้ผลิตเขาจะมีเรื่อง operation technology ด้วยคือ ไอ ที ที่ใช้ในกระบวนการผลิตนะครับผมต้องคิดถึงด้วยนะครับผม ส่วนที่ สอง ครับ empower agility คืออะไรครับ ความรวดเร็วถูกต้องใช่ไหมฮะ ผมว่าทุกคนเคยได้ยินมาก่อนหน้านี้นานมากแล้วแหละเนาะการทำ Digital Transformation เนี่ยเพื่อทำให้การผลิตออกมารวดเร็วนะนะครับ แต่พวกท่านจะเจออุปสรรคถ้าท่านเจอ risk ทาง Cyber Security นะครับ ไม่ว่าจะเป็น risk ต่างๆนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับผมบริษัทชั้นนำก็มีให้บริการทาง Cyber Security Consultant Risk Assessment เยอะแยะไปหมดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Business Risk ใช่ไหมครับ เจอ risk อะไรจะต้องใช้ Control อะไรเพื่อมา mitigate risk นะครับผม เพื่อให้เป็น acceptable risk ให้ได้บาบาบานะครับผม นี่คือ keyword ที่สองนะครับที่ต้องคิดนะครับผมในการเป็นผู้ผลิตสมัยใหม่นะครับ keyword ที่ สาม ครับ ensure compliance นะครับผม บรรทัดแรกเลยครับ ครึ่งบรรทัด compliance is key to reduce risk นะครับผม compliance ใช่ไหมฮะ คือ key ที่ใช้ในการ reduce risk ทำไมถึงเขียนมาอย่างนี้ครับผม แน่นอนฮะ compliance เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วทาง cyber security เนี่ยมันก็ถูกสร้างมาจาก standard จาก best practice ถูกต้องใช่ไหมฮะ จาก framework นะครับ ในการที่ท่านสามารถ comply compliance บางตัวได้เนี่ยแน่นอนฮะและยัง maintain compliance ได้อยู่นะ มันก็ช่วย reduce risk ได้มันก็ถูกต้องแล้วนะครับผม และที่สำคัญนะฮะ สมมุติว่าเราอยู่เมืองไทยเนาะ อย่าง compliance ในเมืองไทยเนี่ย law ในเมืองไทยเนี่ยยกตัวอย่าง พี ดี พี เอ เนี่ยนะครับเขาบอกให้ท่านต้อง comply นู่นนี่นั่นถูกต้องใช่ไหมครับมีบทปรับบทลงโทษ บทจ่ายเงินบทติดคุกด้วยนะครับผมถ้าท่านไม่ comply แล้วพลาดขึ้นมาเนี่ยจำเรื่อง consumer experience ได้ไหมฮะนะครับ consumer ในอนาคตก็จะบอกว่าท่านไม่มีจริยธรรมนะครับผมเขาก็จะแบนบริษัทของท่านเจ๊งได้นะครับผมนะฮะนี่คือแนวคิดที่สาม keyword ที่สามนะครับผม keyword ที่ สี่ ครับ stay ahead of threat หรือว่า proactive threat detection and response นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ทุกท่านในที่นี้ผมว่าเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะยังมีแนวคิดเรื่อง passive อยู่เลย passive threat detection and response ใช่ป่ะ เอาเอ่อ cyber security protection มาถ้าพลาดไปต้อง detect ให้เจอ detect ให้เจอไป remediation ไป recovery อะไรทั้งหลายแหล่เยอะแยะไปหมดถูกต้องใช่ไหมฮะ แต่แนวคิดของ proactive threat detection and response เนี่ยเป็นแนวคิดสมัยใหม่นำหน้า threat ไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีทาง Cyber Security สมัยนี้นะครับผม support การทำเรื่องพวกนี้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอะไรฮะ Threat Intelligence Advanced Threat Hunting วี เอ Pentest ก็ใช่ การจ้างพวก Managed Security Service ต่างๆนะครับผมมาช่วยดูนะครับผม หรือว่าเทคโนโลยีอย่างพวก Endpoint Detection and Response เอ็กซ์ ดี อาร์ เคยได้ยินไหมฮะ Extended Detection and Response พวกนี้นะครับเป็นเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมหรือแนวคิดนะครับ เพื่อช่วยท่านเนี่ยเป็น proactive threat detection and response ได้นะครับผมนะฮะ Secure your people to empower them เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างแล้ว เกี่ยวกับการทำ Digital Shift ใช่ไหมฮะ Digital Shift ที่ผมยกตัวอย่าง work from home นะพาคนของท่านเข้ามานะครับผมมาใช้เทคโนโลยี work from home นะครับเพื่อทำงานจากที่บ้านได้นะครับผมเพื่อที่จะได้ดูแลครอบครัวได้ดียิ่งขึ้น แต่เราก็ต้อง secure ต้อง protect พวกเขาด้วยถูกต้องใช่ไหมฮะไม่ใช่สักแต่ใช้เทคโนโลยีนะครับผมนะฮะเทคโนโลยีเนี่ยเมื่อเราใช้ work from home เนี่ยถามว่าอะไรที่เราต้อง secure บ้างนะครับโน้ตบุ๊กของเรายกตัวอย่างนะฮะของที่เป็น asset ของบริษัทก็ต้องมีทำ security posture management ถูกต้องใช่ไหมฮะ ว่าโอเคมัน antivirus อัปเดตไหมเป็นโน้ตบุ๊กเราจริงไหมนะครับ patch อัปเดตไหมนะครับหรือคนของเราเนี่ยที่เราบอกว่าให้เขารีโมทเข้ามาเนี่ยเป็นคนของเราจริงหรือเปล่า มีการทำ two factor authent หรือไม่นะครับในการยืนยันตัวตนนะครับหรือสุดท้ายแล้วนะครับจะไปถึงขั้นทำ zero touch อะไรเลยก็ได้นะครับ ข้อที่ หก ครับ Secure Operation Technology โอ ที and ไอ โอ ที นะครับ อย่างที่ผมบอกฮะ หลายท่านที่เป็นคน ไอ ที เนี่ยก็อาจจะแค่นึกถึงเรื่อง ไอ ที แต่ภาคอุตสาหกรรมมีเรื่องเอ่อ โอ ที ด้วยหรือ Operation Technology นะครับผม เราต้องคิดดูฮะว่าในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับไอ้ระบบที่ไป control ไอ้เครื่องจักรทั้งหลายหุ่นยนต์ทั้งหลายเนี่ยเป็นระบบ ไอ ที ป่ะครับ เป็นระบบ ไอ ที ทั้งนั้นเลย เป็นโปรโตคอล ไอ ที ใช่ไหมฮะนะครับ แล้วก็มีการนำ Internet of Things ใช่ไหมฮะ ไอ โอ ที device เนี่ยมาเป็นเซนเซอร์เซนเซอร์นู่นเซนเซอร์นี่ แล้วก็ส่งผลไปประมวลผลบนคลาวด์บน service edge ต่างๆ เป็นโปรโตคอล ไอ ที ทั้งหมดหรือเปล่าครับ เป็นโปรโตคอล ไอ ที ทั้งหมด ลืมนึกใช่ไหมฮะ เป็นโปรโตคอล ไอ ที แล้วโดนแฮ็กได้ไหมครับ โดน compromise ได้ไหมครับ ได้เนาะนะครับผม อันนี้ก็ต้องคิดด้วยนะครับผม ไม่ใช่protect แต่ ไอ ที นะครับผมนะฮะทำแต่ ไอ ที นะครับผมเพื่อ support sustainable business แต่ลืมฝั่ง โอ ที ไป ผมมีตัวอย่างลูกค้าประเภทนี้ทั้งหมดนะครับผม ปิดไม่ครบทุกจุดนะครับ mitigate risk ไม่ครบทุกจุดนะครับผม สุดท้ายครับ อย่างที่ผมบอกครับ consumer experience สำคัญที่สุดนะครับผมนะฮะ อย่างในเมืองไทยเราอย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะครับผม เราต้องมี พี ดี พี เอ เนาะต้อง comply พี ดี พี เอ ถ้า consumer เนาะเขาเอาข้อมูลมาฝากเราใช่ไหมฮะ personal information ของเขามาใช่ไหมฮะ แล้วเราไม่สามารถ protect เอ่อ identity ของเขาได้นะครับผมแน่นอนเราก็มีปัญหาโดนฟ้องอะไรพวกนี้เขาจะหาว่าเราไม่มีจริยธรรมนะครับเขาจะแบนเรานะครับผม นี่คือ เจ็ด key success factor ต้องบอกว่าอย่างนี้ เจ็ด keyword ทาง cyber security ที่ Fujitsu อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยคิดออกมาเพื่อให้ผู้ผลิตสมัยใหม่ ผู้ผลิตยุคใหม่เนี่ยคิดเพื่อเป็นแนวทางในการทำ sustainable sustainable business เพื่อ support การเป็น sustainable world ในอนาคตนะครับผม ต่อมาฮะทาง อาร์ แอนด์ ดี เราเองเนี่ยก็ได้นะครับผมเอาข้อมูลทั้งหมดตรงนี้นะครับผมมาสร้างสรรค์ครับเป็น Cyber Security Offering Service ของทาง Fujitsu เรานะครับผมว่าแล้ว Fujitsu เราเองล่ะนะครับถ้าจะต้องมา support ตรงนี้จะมี Cyber Security Offering ยังไงบ้างครับ ผมเห็นหลายท่านถ่ายรูปผมหลบดีกว่า เอ่อ offering นะครับ ขายของดีนะครับ โอเคนะฮะ ซึ่งแน่นอนฮะฟูจิสึเนี่ยก็คิดเอ่อ security integration solution ออกมานะครับผม โดยแบ่งออกเป็น สาม แกนนะครับผม เพื่อ integration ทุกสิ่งทุกอย่างผสมผสานกันนะครับผม ตามที่เราต้องการเลยนะครับผม โดยกลุ่มของ Service แรกครับ เกี่ยวกับ Security Consulting Service อย่างที่บอกฮะ พื้นฐานเมื่อกี้จำได้เลยใช่ไหมฮะ ข้อหนึ่งเลยสำคัญที่สุดพื้นฐานนะครับผม แน่นอนฮะ Security Consulting Service ของเราเนี่ยมีให้บริการ Consult นะครับผมในทุกๆส่วนนะฮะไม่ว่าจะเป็น Security Business Strategy ต้องวาง Cyber Security อย่างไร ให้ Support Business Strategy Goal Mission Objective อะไรคือ Risk นะครับ ต้องหา Control อะไรมา Mitigate Risk นะครับ Security Testing ก็มี Governance นะครับ Policy Standard Guideline Baseline Procedure นะครับผมมีให้บริการทั้งหมดเลยนะครับผมนะฮะการวาง Architecture Security Baseline Assessment ก็มี Incident Response นะครับถ้าเกิดภัยคุกคาม เกิดเหตุการณ์วิกฤตนะครับเกิด Disaster ขึ้นมานะครับมี Incident Response Plan อย่างไร เคยซ้อมหรือไม่นะครับเคยทำ Cyber Drill หรือไม่มีให้บริการทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ข้อนี้สำคัญนะครับ Operational Technology Assessment โอ ที Assessment อย่างที่ผมบอกนะครับอุ้ยฝนตก <laughs> นะครับ โอ ที Assessment นะครับผมก็อย่างที่บอกครับมองข้ามไม่ได้นะครับผมนะฮะฟูจิสึเราให้ความสำคัญในส่วนที่เป็น basic ตรงนี้มากนะครับ ต้องขอโฆษณานิดนึง เราถึงกับนะครับไป acquire บริษัท Cyber Security Consultant เบอร์หนึ่งของออสเตรเลีย นิวซีแลนด์เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเราเมื่อปลายปีที่แล้ว ชื่อว่า Infisec นะครับผมนะฮะแล้วก็ acquire อีกบริษัทหนึ่งชื่อว่า Ookbee Ookbee มี proprietary ในการทำ Cloud Security Service Assessment นะครับผมเป็น proprietary เลย integrate กับ Microsoft โดยเฉพาะเลยนะครับผมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเราทั้งหมดนี้คือบริษัทภายใต้ฟูจิสึหมดแล้วนะครับนะฮะนะครับส่วนที่ สอง ตรงกลางนะครับผมคือเรื่อง System Integration อันนี้ลูกค้ารู้ดีอยู่แล้ว Design Implement นะครับส่วนสุดท้ายครับพวก Managed Security Service แน่นอนฮะเมื่อกี้ผมให้แนวคิดนะครับ keyword ในการเป็น Proactive Threat เข้าไปนะครับผมดังนั้นเนี่ยนะฮะก็ต้องมีถ้าถ้าสามารถทำเองได้ก็ทำแต่ถ้าทำไม่ได้ก็มีเรื่อง Managed Security Service เนี่ยมาช่วยให้บริการไม่ว่าจะเป็น Manage S O C as a Service ใช่ไหมฮะ Managed Detection and Response วี เอ Pen Test นะครับผม Threat Hunting Threat Intelligence ให้บริการนะครับ นี่คือภาพรวมของ Cyber Security Offering ของ Fujitsu เพื่อมา support ลูกค้า โดยจุดมุ่งหมายของเราเนี่ยร่วมกันก็คือการเป็น Sustainable Business และ support Moving การเป็น Sustainable World ในอนาคตนะครับตามแบรนด์ของเราครับ Fujitsu Uvance สุดท้ายครับ ก่อนที่จะจบ session นะครับผมก็ขอฝากช่องทางการติดต่อของฟูจิสึนะครับผมไว้ในหลาย ๆ ช่องทางเนาะไม่ว่าจะเป็นช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับ LinkedIn Facebook นะฮะหรือว่า search ใน Google ก็ได้นะครับ พิมพ์ว่า Fujitsu Uvance หรือว่า Fujitsu Thailand นะครับ ท่านก็จะสามารถค้นหาเราได้นะครับ และติดต่อเราได้แน่นอนนะครับ Fujitsu เป็นออฟฟิศที่มีคนรับสายแน่นอนนะครับผมนะฮะแล้วก็มีข้อมูลอื่น ๆ นะครับ แชร์เยอะแยะมากมายไปหมดนะครับผม นะฮะแล้วก็ก่อนที่ผมจะพูดว่า thank you เนาะนะครับผมก็ฟูจิสึเราเองผมว่าทุกท่านคงเห็นแล้วแหละ เรามีบูธอยู่ตรงข้ามห้องนี้เลยนะครับผมก็อยากฝากทุกท่านนะครับผมได้ไปแวะเยี่ยมชมบูธเรานะครับ ไปพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคตินะครับผมนะครับก็หวังอย่างยิ่งว่านะครับผมสิ่งที่ผมแชร์ในวันนี้จะเป็นประโยชน์เป็นแนวคิดกับทุกท่านนะครับผมเพื่อที่ support การเป็น sustainable world sustainable business ในอนาคตนะครับผมก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์จริง โอเค ขอบคุณครับ
ครับผมต้องขอขอบคุณทางคุณกมลพัฒน์จากฟูจิสึมาก ๆ เลยครับผมที่ได้วันนี้ได้มาแชร์ Market Trends และก็ Business Analysis นะครับในด้านของ Enterprise Cyber Security นะครับผม